ถามอย่างนี้มันตอบไม่ได้แล้ว ถ้าถาม ว่านิพพาน ในพุทธศาสนามีอย่างไร ก็อธิบายได้ ถ้าไม่เคยอ่านหนังสือเรื่องนี้เรื่องนิพพาน
ทีนี้มัน เคยอ่านครับที่เมื่อมาเกิดคอนฟ lict กับที่ครูสอนนี่ครับ
ก็อย่าเอาเป็นอย่าเอามาปนกันดิครูสอนอย่างนั้นก็จำไว้ครูสอนอย่างนั้น
ครับทีนี้มันมันมาขัดกับ ที่ทาง หลักธรรมของพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง ในการที่ครูสอนไปแบบนั้นก็รู้สึกว่า จะผิด
ครูก็เรียนมาเท่านั้นเรียนมาอย่างนั้นเรียนมาเท่านั้น มันก็สอนอย่างนั้น ไม่ต้องครูมาในโรงเรียนในพระในวัดนี่ก็เหมือนกันก็สอนกันเท่าที่รู้เท่าที่เข้าใจนั้น แต่ถ้าเราค้นมาให้หมดมันก็ได้ความอย่างอื่น
ครับผมไปฟังบรรยายในในโรงหนังอย่างนี้ครับในโรง เสร็จแล้วผมก็มีความเห็น ว่าที่เรียนมานั้นผิด ผิดมหันต์
มันไม่ผิด มันถูกน้อย มันไม่หมด มันมันเรียนมานิดเดียว แล้วก็เฉพาะคนที่เขามีขอบเขต เท่านั้นนะ ถ้าเขาต้องเรียนหมด ก็ต้องว่าไอ้คำว่านิพพานเนี่ยมันเกิดขึ้นใน คำพูดของมนุษย์เมื่อไร เรื่องนี้ต้องเข้าใจหลักพื้นฐานไปก่อนว่า คำพูด ภาษาธรรมเนี่ยที่ใช้ในศาสนาคำคำธรรมะครับนี่ เป็นคำพูดที่ยืม มาจากคำชาวบ้านทั้งนั้น ทุกคำอ่ะไม่ว่าคำไหนอ่ะ ถ้าเข้าใจจะรู้จะเห็นอย่างนั้น เช่นคำว่าพุทธะนี่ยืมมาจากคำว่าตื่นนอนนะ คนหลับแล้วตื่นนอนขึ้นมา ภาษาพูดตามธรรมดาบอกพุทธะหรือพุทธติ แล้วคำนี้ต่อมาเอามาใช้เป็นชื่อของพระพุทธเจ้า คือผู้ที่ตื่นตื่นจากนอนหลับ แต่มันหมายถึงนอนหลับทางวิญญาณคืออวิชชา ที่คำสอนของ พระองค์เรียกว่า มรรคเนี่ยก็ยืมคำว่าทางเดินนี่ไปใช้
ครับ
คำว่าทางเดินชาวบ้านมนุษย์สมัยเถื่อนป่าเถื่อนเขาพูดกันอยู่แล้ว หมายถึงในประเทศอินเดีย เอาคำว่าทางนี่มาใช้แล้วไป ปฏิบัติ หรือแม้แต่คำว่าธรรมะเนี่ยธระธรรมะนี่ก็แปลว่าไอ้สิ่งที่มันทรงสิ่งอื่นไว้ได้ ก็เรียกว่าพระธรรม
ครับ
คำว่าพระสงฆ์ก็มาจากฝูงนี่เองฝูงวัวฝูงควายนี่ แต่พอมาเป็นคำธรรมะแล้วความหมายมันก็เปลี่ยนไปตาม เรื่องของธรรมะ ทุกคำมี การยืมมาจากภาษาธรรมดา ที่คำว่านิพพานนี่ยืมมาจากคำว่าเย็น ภาษาพูดธรรมดาแปลว่าเย็น ของที่ร้อนเย็นลงเรียกว่ามันนิพพาน ของที่เป็นพิษ มันหมดพิษลงก็เรียกว่ามันนิพพาน
ครับ
อย่างอย่างเด็กๆพูดว่าข้าวข้าวนิพพานแล้วมากินมากินนี่ ไม่ได้หมายถึงนิพพานหมดกิเลสเลย หมายถึงวัตถุ ข้าวร้อนๆนี่เย็นพอจะกินได้แล้วก็เรียกว่านิพพาน นี่พูดอย่างนี้มาแต่เดิมก่อน จนกระทั่งมนุษย์รู้เรื่องวิญญาณรู้เรื่อง ความเย็นในทางจิตใจ ก็ยืมคำว่าเย็นนี่ไปเรียกว่าเย็นเย็นเว้ย แต่ความหมายมันเย็นทางวิญญาณไม่ใช่เย็นทาง วัตถุ คำว่าเย็นเช่นคำอื่นๆก็ยังมีอีกเอ่อล้วนแต่เป็นในของ ถูกยืมมาใช้เรียกธรรมะสูงสุดทั้งนั้น อะไรทำให้เย็น ได้ก็เรียกว่าทำให้จิตใจเย็นได้ก็เรียกว่านิพพาน ตอนหลังนี้ นั่นมันจึงมี ยุคหนึ่งก่อนพระพุทธเจ้านั้น เอาไอ้การได้ ตามใจทุกอย่างได้กามารมณ์ได้กามารมณ์สูงสุดนี่เรียกว่าเป็นนิพพาน กันพักหนึ่ง ยุคหนึ่งต่อมาเห็นว่ามันไม่ใช่แล้วเว้ย ก็เอาไอ้ จิตเป็นสมาธิเป็นสมาบัติสงบเป็นสมาธินี่เป็นนิพพานมาพักหนึ่ง สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น จากปฐมฌานถึงทุติยฌานถึงแต่ ตติยฌานจตุตถฌาน แล้วก็ละเอียดไปถึงไอ้ อารูปฌานที่อากาสานัญจายตนะกระทั่งเนวสัญญานาสัญญานี่เป็นนิพพานนะ ที่ต่อมาพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นบอกว่านั่นนั่นนั่นไม่ใช่นิพพานที่สมบูรณ์ตามความหมาย มันเป็นนิพพาน ระดับนั้นเท่านั้นนะเย็นระดับนั้นนะถ้าเย็นแท้ต้องต้องสิ้นสิ้นกิเลส กิเลสเป็นของร้อน โลภะโทสะโมหะเป็นไฟก็ยืมคำว่าไฟมาใช้เป็นชื่อของกิเลส เราจะต้องต้องพูดให้มนุษย์ฟังไม่ต้องเอาภาษามนุษย์มาพูด พูดแล้วเข้าใจทันที ไฟของแกเป็นอย่างนั้นแต่ไฟของฉันเป็นอย่างนี้มันก็รู้ความหมายว่าร้อน โลภะร้อนโทสะร้อนโมหะร้อน ที่พอหมดโลภะโทสะโมหะมันก็เย็น นี่คือนิพพานจริง ทีนี้สรุปความแล้วมันก็ได้ความว่า ถ้าเป็นเรื่องของวัตถุ นิพพานก็หมายถึงเย็นเย็นอย่างวัตถุเย็น เช่นถ่านไฟแดงๆเนี่ย ยังยังไม่นิพพาน พอเอาออกมาจากกองไฟมาวางไว้เดี๋ยวก็เย็นดำนี่เราเรียกว่าถ่านไฟนั่นนิพพาน ถ่านไฟนั่นน่ะนิพพาน นี่คำพูดที่มีใช้อยู่ ที่สัตว์เดรัจฉานนิพพานก็คือว่ามันหมด อันตราย สัตว์ป่าเสือช้างหมีหมาอะไรก็ตามใจ ฝึกกันจนหมดอันตรายอย่างนี้เรียกว่าสัตว์ตัวนี้นิพพาน คือพิษร้ายของมันหมด ที่พอมาถึงคนก็ต้องกิเลสหมด จึงเรียกว่านิพพาน ถ้ากิเลสหมดชั่วคราวเพียงแต่ไม่ปรากฏชั่วคราวก็เรียกว่านิพพานชั่วคราว กิเลสหมดเลย มันก็นิพพานจริง ที่นิพพานกิเลสหมดไปจริงแต่ยังมันแต่บางส่วนก็เรียกนิพพานบางส่วน ท่านนิพพานอย่างพระโสดาบันก็มีนิพพานอย่างพระสกิทาคามีก็มีนิพพานอย่างอนาคามีก็มี นิพพานถึงที่สุดก็คือนิพพานอย่างพระอรหันต์อย่างนี้ ดูมันมันหลายความหมายทันที
ครับ
แล้วครูสอนว่านิพพานแต่พระพุทธเจ้านี่มันก็ถูกนิดเดียว
ครับ
ที่ยังมีมา
นั้นใน <coughs> ในกรณีเช่นนั้นนะครับ ก็บุคคลธรรมดาก็อาจจะ นิพพานได้เหมือนกัน ถ้าหมดกิเลสจริงๆ
ไม่ว่าใครถ้าหมดกิเลสก็เป็นเป็นพระอรหันต์ไปคือนิพพาน
คือไม่ต้องมาอยู่ในสมณเพศก็ยังได้ใช่ไหม
ไม่ไม่พูดถึง
ไม่พูดถึงเลย
ไม่พูดถึงสมณเพศหรือว่าฆราวาสหรือหรือบรรพชิตไม่พูดว่าหญิงว่าชายว่าเด็กว่าผู้ใหญ่ ท่านเราเลยมีนิพพานที่พอจะ ถึงกันได้พอจะมีกันได้ประโยชน์ได้รับประโยชน์กันก็เรียกว่านิพพานประจวบเหมาะ ไม่ใช่นิพพานจริงในพวกที่ไม่ใช่นิพพานจริง
ครับ
มีนิพพานประจวบเหมาะ จนคุณเข้ามาในสถานที่นี้ เย็นเย็นใจเย็นลงไปเอง ใจว่างและใจเย็นลงไปเองเออนิพพานประจวบเหมาะ โดยบังเอิญ จะได้กี่ชั่วโมงก็ตามใจ ไปชิมรสนิพพานเท่านั้นชั่วโมง หมายความว่าเวลานั้นในกิเลสคือไฟมันไม่ได้เกิดขึ้นมา มันไม่มีไฟ
ครับ
ก็เรียกว่านิพพานแบบตทังคะนิพพานนิพพานโดยบังเอิญประจวบเหมาะกันเข้ากับสิ่งแวดล้อมทุกสิ่ง ก็ชิมชิมนิพพานชิมลอง นี่มันมาอยู่ในอำนาจเรา มันโดยบังเอิญเท่านั้น ที่ดีขึ้นไปกว่านั้น เราฝึกฝนการบังคับจิต ไปในทางที่ให้หยุดให้สงบไม่ใช่เพื่อให้รู้แจ้ง ฝึกไปในทางให้มันหยุดให้สงบที่เรียกว่าสมาบัติฌานสมาบัติ มันก็เป็นนิพพานชนิดหนึ่งคือรสเย็นเหมือนกัน แต่อยู่ชั่วที่เราเราบังคับไว้โดยวิธีของสมาบัติ ก็ไม่ใช่นิพพานจริง
ครับ
ทีนี้ก็เลื่อนไปหานิพพานจริงก็คือทำให้กิเลสหมด กิเลสหมดไปเท่าไรก็เรียกว่านิพพานเท่านั้นจนกระทั่งหมดสิ้นเชิง เนี่ยมีละเอียดมากอะ พูดกันหลายชั่วโมงก็ไม่หมด แต่ว่าหลักใหญ่ๆเป็นอย่างนี้
ครับ
สำหรับพระโสดาบันนะกิเลสสามชื่อคือสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสนี่ดับสนิทไปจริง นั้นท่านก็เย็นจริงขึ้นมาเท่านี้ เท่าที่มันอันนี้มันมัน มันหายไปนะ ถ้าเป็นพระอนาคามีมันก็เลื่อนไปอีกสอง ถ้าเป็นพระอรหันต์มันก็เลื่อนไปหมดคือทั้งสิบ
ครับ
ความเย็นมันก็มากกว่ากันเป็นลำดับ ที่ถ้าพูดถึงนิพพานกันแล้วพระพุทธเจ้าก็ตามพระอรหันต์ทั่วไปก็ตามเย็นเหมือนกันหมด ถ้าทำไมต่างกันตรงไหนมันต่างกันในส่วนอื่น ส่วนที่พระพุทธเจ้าท่านเย็น ได้และท่านยังมีความสามารถ ที่จะทำให้ผู้อื่นเย็นได้ด้วย
ครับ
สามารถสอนให้ผู้อื่น ปฏิบัติและเย็นได้ด้วย ส่วนพระอรหันต์ธรรมดาไม่สามารถ ที่พระอรหันต์ชั้นเก่งก็ทำได้เหมือนกันแต่ไม่เท่าพระพุทธเจ้า มันจึงไม่มีใครที่จะไปเท่าพระพุทธเจ้าโดยประการทั้งปวง แต่ว่าในบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายจะเป็นพระอรหันต์ชนิดไหนหรือเป็นพระพุทธเจ้าหรือไม่ก็ตามก็มีความเย็นในส่วนที่ไม่มีกิเลสนี่เท่ากัน คือความสิ้นไปแห่งราคะโทสะโมหะนี่มันเท่ากัน
ครับ ครับแต่ความสามารถที่จะ
แต่สติปัญญาความสามารถอย่างอื่นผิดกัน
ครับ ครับ
แล้วพระพุทธเจ้ายังมีชนิดที่ว่า ไม่สามารถ จะสอนหรือไม่อยากจะสอน อย่างนั้นเขาเรียกว่าพระปัจเจกพุทธเจ้า ท่านอาจจะพูดได้บ้างท่านไม่อยากจะพูด หรือท่านไม่ได้ฝึกฝนมาท่านหรอกจะพูด นั้นพระพุทธเจ้านี่ยังมีชนิดสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างพระศาสดาองค์หนึ่งนี่ แล้วก็ยังมีชนิดที่เรียกปัจเจกพุทธเจ้าอีกมากมายนับไม่หวาดไหวจำนวน
ครับ
นั่นก็เรียกเป็นพระพุทธเจ้าเหมือนกันโดยเหตุที่ว่าท่าน รู้ขึ้นโดยท่านเอง ถ้าไม่ได้รู้ได้ตนเองต้องฟังจากพระพุทธเจ้านี่อย่างมากก็เป็นเพียงพระอรหันต์ แต่กิเลสทั้งหมดเท่ากัน
ครับ
ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าหมายความว่าการคิดค้นของตนนำไป จน หมดกิเลส เรียกเป็นพระพุทธเจ้า ถ้าอย่างดีมันมีการกระทำ ภาคเพียรมากก็เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ตรัสรู้ถูกต้องครบถ้วนด้วยพระองค์เองแล้วยังสามารถ ทำผู้อื่นให้รู้ตามได้ด้วยนั่น
ครับ
ถ้าปัจเจกพุทธเจ้าก็รู้เฉพาะท่าน แต่ไม่มีใครสอนเหมือนกันตามหลักเขาวางไว้อย่างนี้
ครับ
ที่รองลงมาก็ต้องมีใครสอน สอนแล้วหมดกิเลสเหมือนกันอย่างนี้เป็นพระอรหันตสาวก ที่พระอรหันต์เหล่านี้บางองค์ก็พอจะสอนคนอื่นได้ บางองค์ก็ไม่สามารถจะสอนได้ มันคล้ายๆกับปัจเจกอรหันต์
ครับ
กับสัมมาสัมพุทธอรหันต์แต่ก็ไม่เรียก ก็เรียกว่าอรหันต์ ปฏิสัมภิทา สามารถสอนผู้อื่นอะไรอื่นได้ดีมาก แล้วอรหันต์สุขวิปัสสกนี่ก็ไม่ ไม่สนใจจะสอนใครหรือสอนไม่ได้ แต่ทั้งแต่ว่าทุกองค์นิพพาน
ครับ
จะเป็นพระอรหันต์ชนิดไหนก็ต้องเรียกว่านิพพานโดยแท้จริงนะ
ครับ
นี่ถ้าว่านิพพาน ที่ไม่ไม่ไม่จริงไม่เด็ดขาดรองรองมาก็เช่นว่าผู้ที่ ทำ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 สมาธิ เข้าอยู่ในสมาบัติได้ ก็นิพพานนิพพานชั่วที่บังคับไว้ด้วยสมาธิ
นี่อาจจะนิพพานโดยตำแหน่งหน้าที่หรือภารกิจ นะฮะ
ไม่ใช่เขาต้องทำต้องฝึกแหละต้องทำต้องทำได้
คือ ครับคือในในฐานะที่เป็นประชาชนก็อาจจะนิพพานได้ในใน ตำแหน่งและหน้าที่ของประชาชน ถ้าอยู่ถึงใน
ใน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 ระดับไม่ใช่ตำแหน่งหน้าที่ในระดับของประชาชน
ในครับ ในระดับของประชาชน
จะจะจะมีได้โดยนิพพานประจวบเหมาะนิพพานตามธรรมชาติ
ครับ
ถ้าว่าผู้ใดไม่มีนิพพานตามธรรมชาติเลยคนนั้นเป็นโรคเส้นประสาท คือเป็นบ้า แน่นอนทีเดียว นั่นคนที่มันเป็นโรคเส้นประสาทเป็นโรควิกลจริตเนี่ยเพราะมันไม่รู้จักนิพพาน ตามธรรมชาติเสียเลยนั่นเอง
นี่การ
ก็เรียกว่านิพพานประจวบเหมาะไง
ครับนิพพานประจบ
นิพพานที่ว่าคุณไปที่หัวหินไปบางแสนถ้าไปหยุดพักผ่อนนะ ไอ้ทะเลบ้างภูเขาบ้างมันช่วยแวดล้อมจิตใจให้ว่างให้หยุดให้เย็นไปบ้างไปได้ อันนี้เป็นนิพพานประจวบเหมาะ แต่ถ้าไปกินเหล้าไปเที่ยวผู้หญิงไปมันก็ลงนรก แบบ
ครับ
แบบใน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 ปัจจุบันนี้
ครับ
มันนิพพานในปัจจุบันนี้หรือนรกในปัจจุบันนี้มันมีได้ เราเอาแต่เพียงว่าเมื่อใดมันว่างจากตัวกูของกู เมื่อนั้นก็เป็นนิพพาน นาทีหนึ่งก็ได้ห้านาทีก็ได้ พอมีตัวกูของกูมามันก็เป็นวัฏสงสารคือทุกข์เดือดร้อน จิตดวงนี้พลิกไปทางนี้ก็เป็นนิพพานพลิกไปทางนี้ก็เป็นวัฏสงสาร ถ้ามันพลิกไปทางนี้เรื่อยไม่มีทางเป็นกลับหลังมันก็เป็นนิพพานจริงไปเลย
ทีนี้อีกอีกอันนะครับอีกคำถามหนึ่ง ในการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยนะฮะ ที่เจตนารมณ์ของพระพุทธเจ้าท่าน สอนเนี่ยครับ ท่านหมายความว่าอย่างไร
เรื่องนี้มันเป็นเรื่อง ซับซ้อน เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันอยู่ มานานแล้ว
ครับ นั่นนะผมเองผมก็ยังงงอยู่เวลานี้
เวียนว่ายตายเกิดนั้นต้องเป็นสองชนิด